สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาย่าแกงแคไก่กันเจ้า เพื่อความรวดเร็วจะโม่พริกแตนการตำเจ้า ใส่พริกแห้งหอมบัวหอมเตียมข่าจะไคร้ขมิ้นตามด้วยกะปิและน้ำลงไปเจ้า ใครมักฮากก็ใส่ฮากแตนกะปิได้เจ้า หลังจากหั่นก็ปิดฝาโม่เครื่องแกงให้เข้ากัน เขย่าเขย่าเครื่องโม่เล็กน้อยเพื่อให้พริกแกงมันสูนกันดีเจ้า เรียบร้อยเจ้าพริกแกงแคของเฮาสีสันสวยงามเหมาะขนาด เทพริกแกงใส่ถ้วยพักไว้และเอาน้ำสะอาดใส่โถโมละไว้เจ้า ไผขี้คร้านล้างกระทะก็เอาหม้อตั้งไฟ เปิดเตาและเอาน้ำมันใส่ลงไปในหม้อเลยเจ้า ผัดพริกแกงแคในน้ำมันให้หอมฉุยและแห้มดีเจ้า ผัดไปสักกำเฮาก็ใส่ไก่ลงไป ไก่นี่เฮาก็มาล้างให้สะอาดและกกเป็นตอนๆนะเจ้า ผัดไก่กับน้ำพริกจนไก่ปอสุกแล้วก็เติมน้ำสะอาดที่อยู่ในโถโมตะกี้ลงไป ปิดฝาออมไว้เจ้า ออมไก่ได้สักกำก็เติมผักที่แข็งลงไปก่อนเจ้า มีถั่วพูถั่วฝักยาวบะเขือบะแขว้งตูนเจ้า พอผักชนิดแข็งปอสุกเฮาก็ใส่ผักใบได้เลยเจ้า มีหอมป้อมเปอร์ผักเผ็ดใบปูลิงผักแคบใบพริกแล้วก็เม็ดพริกแดเอาไว้โรยหน้า เวลากินเข้าไปเนี่ยครบแล้วกวับมันตึงล้ำถึงใจเจ้า ไปดีลืมใส่ผักละตัวนะเจ้า คนให้เข้ากันรอผักยวบแล้วเราก็ชิมรสชาตินะเจ้า ถ้าน้ำมันแห้งไปเราก็เติมน้ำได้ อันนี้เราจิ้มแล้วมันจางไปเราก็เติมผงนัวเล็กน้อยแล้วก็เกลือเล็กน้อยเจ้า หลังจากปรุงและจิ้มน้ำแหมรอบได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยเจ้า แล้วละเจ้าแกงแคไก่ของเฮาตักใส่ถ้วยพร้อมกินข้าวแลงแล้วเจ้า บ๊ายบาย